ปฏิสัมพันธ์ระหว่างพันธุกรรมและประสบการณ์ ไม่มีพฤติกรรมใดที่มีเพียงพันธุกรรมหรือประสบการณ์เป็นพื้นฐาน ปัจจัยใดจะมีบทบาทมากหรือน้อยย่อมขึ้นกับชนิดหรือสปีชีส์ของสัตว์ และชนิดของพฤติกรรม เพราะพันธุกรรมจะเป็นผู้กำหนดขอบเขตความสามารถของหน่วยรับความรู้สึกหรือ receptor หน่วยรวบรวมและบริหารจัดการหรือ Integration Center และหน่วยตอบโต้หรือ Effector ของสัตว์ สิ่งเร้าภายในภายนอกตัวสัตว์ จะเป็นตัวกระตุ้นให้สัตว์แสดงพฤติกรรม สัตว์ขนาดเล็กเช่นยุง หรือแมลงอายุสั้น ดังนั้นชีวิตจำเป็นต้องพึ่งพาพฤติกรรม ที่เมื่อแสดงออกมาจะต้องถูกต้องเหมาะสมกับการดำรงชีวิตจึงจะอยู่รอดได้ ดังนั้นปัจจัยทางพันธุกรรมจึงมีบทบาทสูงกว่าประสบการณ์ ในขณะที่สัตว์ขนาดใหญ่ อย่างสุนัขหรือช้าง ซึ่งอายุยืน จึงต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติรอบตัวอยู่ตลอดเวลา ประสบการณ์จึงเป็นปัจจัยที่มีบทบาทสูงกว่าพันธุกรรม แต่อย่างไรก็ตาม พัฒนาการของพันธุกรรมและประสบการณ์มักจะดำเนินไปอย่างสอดคล้องกัน กรณีศึกษาที่แสดงให้เห็นว่า พฤติกรรมมีทั้งพันธุกรรมและประสบการณ์เป็นพื้นฐาน ได้แก่การขนวัสดุไปทำรังของนกแก้วหน้าแดง ที่เรียกกันว่า Lovebirds สองสปีชีส์ที่ใกล้เคียงกันมาก แต่มีพฤติกรรมในการเลือกและขนวัสดุไปทำรังต่างกัน พวกหนึ่งใช้วัสดุเส้นยาวคาบไปทำรังทีละเส้น อีกพวกหนึ่งใช้วัสดุเส้นสั้นและเสียบไว้ที่ขนแผ่นหาง เพื่อขนไปทำรังทีละหลายเส้น เมื่อนำนกแก้วสองสปีชีส์นี้ผสมกัน จะได้นกแก้วลูกผสม ในฤดูสืบพันธุ์แรก นกลูกผสมเพศเมียจะตัดวัสดุทำรังเป็นชิ้นขนาดปานกลาง ไม่สั้นไม่ยาว และขนวัสดุไปทำรังด้วยวิธีการผสมของทั้งสองสปีชีส์ โดยพยายามเสียบวัสดุทำรังไว้ที่ขนแผนหาง แต่ไม่อ้าปากปล่อยวัสดุ ดังนั้นเมื่อหันหน้ามาคาบชิ้นใหม่ วัสดุนั้นจึงยังอยู่ในปากทำให้นกแก้วลูกผสมไม่สามารถขนวัสดุไปทำรังด้วยวิธีนี้ได้ ในที่สุดจึงใช้วิธีคาบวัสดุไว้ในปากเพื่อขนไปทำรัง หลังจากนั้นอีกหลายปี นกลูกผสมยังคงหันหัวไปด้านหลัง ซึ่งเป็นลักษณะของพฤติกรรมเสียบวัสดุทำรังไว้ที่แผ่นหาง ก่อนที่จะบินออกไปพร้อมกับข้ามวัสดุทำรังไปทีละเส้น การศึกษานี้แสดงให้เห็นว่า ความแตกต่างทางพฤติกรรมคาบวัสดุไปทำรังของนกทั้งสองสปีชีส์นี้ เกิดจากการมีพันธุกรรมที่แตกต่างกัน และจะเห็นได้ว่า พฤติกรรมจะถูกดัดแปลงไปได้ด้วยประสบการณ์ เพราะในที่สุดนกลูกผสมก็เรียนรู้วิธีขนวัสดุไปทำรัง พฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด หน่วยที่ง่ายที่สุดของพฤติกรรมคือ reflex ซึ่งมีพื้นฐานทางประสาทเป็นวงจรประสาทง่ายๆ ประกอบด้วยเซลล์ประสาท2ชนิดเท่านั้น คือเซลล์ประสาทรับความรู้สึก หรือ sensory neuron synapse กับเซลล์ประสาทสั่งงานหรือ motor neuron ซึ่งจะส่งสัญญาณไปที่หน่วยปฏิบัติการ เรียกว่าวงจร reflex หรือ reflex arc ผลก็คือการตอบโต้แบบง่ายๆ เช่น knee jerk reflex จะรวดเร็วมาก ส่วนมากจะเป็นการตอบโต้หรือพฤติกรรมที่ช่วยให้สัตว์มีชีวิตรอดอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม แน่นอนว่า พฤติกรรมที่เราเห็นได้ทั่วๆไป เช่นการสร้างรัง การสื่อสารระหว่างสัตว์ หรือการที่หนูวิ่งอยู่ในทางคดเคี้ยวนั้น ย่อมมีพื้นฐานทางประสาทที่ซับซ้อนกว่านี้ หรือ complex behavior เช่นประกอบด้วยวงจร reflex หลายวงจรเกาะเกี่ยวกันอยู่ ที่เรียกกันว่า chain of reflexes ซึ่งปัจจุบันเรายังไม่มีความรู้พอที่จะอธิบายถึงวิถีประสาทหรือ neural pathway และสมบัติของ complex behavior ดังเช่นที่เราสามารถอธิบายพฤติกรรม reflex ได้ อย่างไรก็ดี ผลจากการศึกษาระบบประสาททำให้เราสามารถกล่าวได้ว่า reflex และ complex behavior มีสมบัติร่วมกันอยู่หลายประการ พฤติกรรมจำแนกออกได้เป็นสองประเภท ตามสมบัติและการพัฒนาภายในตัวสัตว์เองดังนี้ 1. พฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด หรือ inherited หรือ instinctive behavior มีลักษณะเฉพาะตัวโดดเด่นคือ สัตว์ทุกตัวในสปีชีส์เดียวกัน จะแสดงพฤติกรรมที่มีแบบแผนและลำดับการเคลื่อนที่ที่ชัดเจนเหมือนกัน โดยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาและสถานที่ เรียกว่า Fixed Action Patterns หรือ FAP เพราะพฤติกรรมเหล่านี้มีพื้นฐานทางประสาทที่ได้รับการถ่ายทอดวงจรมาจากพ่อแม่ เช่นการยิ้มของทารก หรือการคว้าจับวัตถุที่เขาสัมผัสอย่างแน่นหนา ปัจจุบันพบว่า FAP สามารถปรับปรุงได้บ้างด้วยประสบการณ์ พฤติกรรมนี้จะถูกกระตุ้นให้เกิดขึ้น ด้วยสิ่งเร้าเรียบง่ายที่เรียกว่า sign stimulus ซึ่งมักจะเป็นปัจจัยทางกายภาพหรือชีวภาพที่มีอยู่แล้วในสภาพแวดล้อมที่สัตว์อาศัยอยู่ สัตว์จะแสดงการตอบโต้ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ในการแสดงครั้งแรก โดยไม่ต้องมีประสบการณ์มาก่อน เช่นปลาหลังหนามเพศผู้ จะแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวต่อวัตถุใดก็ได้ รูปร่างใดก็ได้ ที่มีสีแดง ซึ่งในธรรมชาติ ปลาเพศผู้ที่พร้อมจะสืบพันธุ์ท้องจะมีสีแดง สัตว์ที่ระบบรับรู้ ศูนย์รวบรวมและบริหารจัดการข้อมูล ตลอดจนระบบปฏิบัติการ ที่พัฒนามาในระดับต่ำ อายุสั้น มักจะมีพฤติกรรมประเภทที่มีมาแต่กำเนิดเป็นส่วนใหญ่ พฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดจำแนกตามความซับซ้อนได้แก่ พฤติกรรม orientation เป็นกลไกที่นำสัตว์ไปสู่สภาวะที่เหมาะกับการดำรงชีวิต ด้วยการตอบโต้ต่อปัจจัยทางกายภาพ ในสภาพแวดล้อมที่อยู่ เช่น แสง แรงดึงดูดของโลก อากาศ น้ำ กระแสน้ำเป็นต้น และวางตัวเองในตำแหน่งที่มีความสัมพันธ์สอดคล้องกับปัจจัยนั้นๆ เช่น การเคลื่อนที่เข้าหาหรือออกจากสิ่งเร้าแบบไม่มีทิศทางของตัวกะปิ หรือวูดไลซ์ ซึ่งจะเคลื่อนที่จากบริเวณแห้งและสว่าง ไปยังบริเวณที่ชื้นมืด เรียกว่าคีเนซิส ทำให้ตัวกะปิอยู่ในที่ที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิต คือที่ชื้นและมืด ทำให้ไม่สูญเสียน้ำ หนอนแมลงวัน จะเคลื่อนไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับแหล่งกำเนิดแสง เมื่อเลิกกินอาหาร เพื่อเข้าสู่ระยะที่เป็นดักแด้ เรียกว่า taxis การอพยพหรือ migration ก็จัดว่าเป็น orientation แต่มีกลไกในการเคลื่อนที่ซับซ้อนกว่า taxis และ kinesis มาก พฤติกรรมสัญชาตญาณหรือ instinctive behavior เป็นแบบแผนการตอบโต้ที่กำหนดไว้แล้ว ติดต่อกัน เป็นลำดับที่แน่นอน เมื่อกระตุ้นให้เกิดขึ้นโดยสาร stimulus แล้ว มักจะดำเนินต่อไปจนสมบูรณ์ เช่นการเกี้ยวพาราสีของปลาหลังหนาม ซึ่งในกรณีนี้ สาร stimulus คือท้องที่ป่องพองด้วยไข่ของปลาเพศเมีย กระตุ้นให้ปลาเพศผู้ว่ายแบบซิกแซก จากนั้นปลาเพศเมียจะว่ายตามปลาเพศผู้ไปที่ปากทางเข้ารัง ปลาเพศเมียเข้าไปในรัง วางไข่ แล้วว่ายออกจากรัง ปลาเพศผู้จะว่ายตามเข้าไป ปล่อยสเปิร์มลงบนไข่ที่ปลาเพศเมียวางไว้ การผสมพันธุ์ภายนอกหรือที่เราเรียกว่า external fertilization ก็สิ้นสุดลง แบบแผนพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนี้ สัตว์ได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ และพัฒนามาพร้อมๆกับพัฒนาการของระบบประสาท และสามารถวิวัฒนาการต่อไปในรุ่นถัดมา เช่นเดียวกับโครงสร้างของร่างกาย จนเหมาะกับสภาพแวดล้อมของสัตว์ การปรับตัวนี้เกิดขึ้นโดยกระบวนการคัดเลือกตามธรรมชาติ ไม่ได้เกิดขึ้นภายในช่วงชีวิตสัตว์ เป็นความสามารถในการแสดงพฤติกรรมประจำสปีชีส์ พฤติกรรมการเรียนรู้ กระบวนการที่พฤติกรรมของสัตว์ปรับเปลี่ยนไปด้วยประสบการณ์ที่สัตว์ได้รับ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่สัตว์เผชิญอยู่ เรียกว่าการเรียนรู้หรือ learning สัตว์ทุกชนิดที่มีพัฒนาการสูงกว่าไส้เดือนดิน เรียนรู้ได้ทั้งสิ้น เชื่อกันว่ามีการสร้างวงจรใหม่ขึ้นเมื่อเกิดการเรียนรู้ สัตว์ที่เรียนรู้ได้จึงควรมีระบบประสาทที่เจริญดีในระดับหนึ่ง ก็ได้เปรียบประการหนึ่งของการเรียนรู้เหนือสัญชาตญาณ คือมีศักยภาพในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่สัตว์กำลังเผชิญอยู่ มีความยืดหยุ่นสูง ในขณะที่การปรับเปลี่ยนสัญชาตญาณนั้นจะต้องใช้เวลานาน เพราะเป็นผลจากกระบวนการวิวัฒนาการ ในบางครั้ง การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมก็อาจจะไม่ใช่การเรียนรู้เสมอไป แต่อาจเกิดจากการเจริญวัย ที่เราเรียกกันว่า maturation ตัวอย่างเช่น การบินของนก เรามักจะสังเกตเห็นว่า ก่อนที่ลูกนกจะบินได้จริง จะขยับปีกไปมาคล้ายฝึกบิน หรือพ่อแม่พี่เลี้ยง พยายามสอนให้เด็กยืนหรือเดิน ที่จริงแล้วไม่มีหลักฐานใดๆที่แสดงว่าการฝึกฝนนี้มีผลกับการเดินของมนุษย์ หรือการบินของนกแต่ประการใด มีงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าแม้ทั้งนกและเด็ก จะไม่ได้รับการฝึกฝนให้บินหรือเดินมาก่อนเลย แต่เมื่อถึงวัยที่พัฒนาการของกล้ามเนื้อและประสาทที่ควบคุมการเคลื่อนไหวสมบูรณ์แล้ว ทั้งนกและเด็ก จะสามารถบินหรือเดินได้ดังปกติ การเรียนรู้อาจเกิดขึ้นได้นานก่อนจะแสดงพฤติกรรมให้เห็นได้ เพราะพัฒนาการของกล้ามเนื้อและประสาทที่ควบคุมพฤติกรรมนั้นๆยังไม่สมบูรณ์ เช่นนกสามารถเรียนรู้เพลงประจำสปีชีส์ได้ตั้งแต่อายุ 0 ถึง 50 วัน แต่จะร้องเพลงได้จริงเมื่ออายุ 3-4 เดือน คือเมื่อกล้ามเนื้อและประสาทบริเวณกล่องเสียงเจริญเต็มที่แล้ว การเรียนรู้มีหลายรูปแบบดังนี้ 1. การเรียนรู้แบบ habituation สัตว์เรียนรู้ว่าสิ่งเร้าที่เผชิญอยู่ ไม่ได้เป็นประโยชน์หรือให้โทษกับการดำรงชีวิตของตน จึงหยุดตอบโต้ เพื่อประหยัดพลังงาน เช่นนกจะหยุดหลีกเลี่ยงหุ่นไล่กา เพราะเรียนรู้แล้วว่าทำอันตรายตนไม่ได้ ปัจจุบันชาวนาจึงต้องใช้วิธีอื่นในการไล่นก การเรียนรู้แบบนี้จัดเป็นการเรียนรู้แบบง่ายๆ คงอยู่ได้นาน และจะ stimulus specific หมายความว่าจะเกิดขึ้นเฉพาะกับสิ่งเร้าที่สัตว์เรียนรู้แล้วว่าไม่มีผลต่อการดำรงชีวิตเท่านั้น แต่ยังคงตอบโต้ต่อสิ่งเร้าอื่น ในการพิจารณาการเรียนรู้แบบนี้มีข้อควรระวัง คืออวัยวะรับความรู้สึกหลายชนิด จะหยุดตอบโต้ต่อการถูกกระตุ้นซ้ำๆเช่นกัน เช่น เราจะไม่รู้สึกว่าใส่เสื้ออยู่ หลังจากใส่เสื้อไปครู่หนึ่ง เพราะอวัยวะสัมผัสที่ผิวจะหยุดตอบโต้ต่อสิ่งเร้า ซึ่งมักจะเป็นปรากฏการณ์สั้นๆ การไม่ถูกกระตุ้นเพียง 2-3 นาทีก็เพียงพอที่อวัยวะรับความรู้สึกจะฟื้นตัวได้ เพราะเป็นสมบัติของอวัยวะรับสัมผัส มิใช่สมบัติของระบบประสาทส่วนกลาง ซึ่งรับผิดชอบการเรียนรู้แบบ habituation 2. การเรียนรู้แบบเชื่อมโยง หรือ associative learning การเรียนรู้นี้จะเกิดขึ้น หลังจากมีการนำเสนอสิ่งเร้าที่มีผลให้เกิดการตอบโต้เหมือนกันหลายๆ ครั้ง ซึ่งจะเกิดความเชื่อมโยงที่ยืนยาว ระหว่างสิ่งเร้าและผลที่เกิดขึ้น และการตอบโต้ของสัตว์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามนั้น เช่น ผึ้งพบน้ำเชื่อมในจานสีฟ้าเสมอในครั้งก่อนๆ ครั้งนี้ผึ้งจะเลือกบินไปที่จานสีฟ้าที่นักวิจัยวางรวมไว้กับจานสีอื่นๆ เพราะผึ้งจะเชื่อมโยงจานสีฟ้าเข้ากับน้ำเชื่อม การเรียนรู้แบบเชื่อมโยงนี้มีหลายลักษณะดังต่อไปนี้ 1. การเรียนรู้แบบมีเงื่อนไข หรือ conditioned reflex หรือ classical conditioning พาฟลอฟทำการทดลองกับสุนัข ซึ่งตามธรรมชาติเป็นสัตว์กินเนื้อ ดังนั้นภาพเนื้อหรือกลิ่นเนื้อ จึงเป็นสิ่งเร้าตามธรรมชาติ เรียกว่า unconditioning stimulus คือ stimulus ที่ไม่ใช่เงื่อนไข ในการทดลองทุกครั้งที่พาฟลอฟให้สุนัขเห็นเนื้อ เขาจะสั่นกระดิ่งด้วย สุนัขจะตอบโต้โดยแสดงอาการน้ำลายไหล และพาฟลอฟจะให้สุนัขกินเนื้อเป็นรางวัล ในกรณีนี้เสียงกระดิ่ง คือสิ่งเร้าที่เป็นเงื่อนไข ซึ่งเรากำหนดขึ้น เรียกว่า conditioning stimulus หลังจากฝึกไปสักระยะหนึ่ง เมื่อพาฟลอฟสั่นกระดิ่ง สุนัขจะน้ำลายไหล แสดงว่าสุนัขเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงสิ่งเร้าตามธรรมชาติ คือ unconditioning stimulus และบางครั้งเขาจะใช้คำว่า UCS เข้ากับสิ่งเร้าซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ผู้ทดลองกำหนด หรือ CS conditioning stimulus ดังนั้นต่อมาสุนัขจะน้ำลายไหลเมื่อเห็นเนื้อหรือได้ยินเสียงกระดิ่ง ตราบเท่าที่การตอบโต้นี้ได้รับรางวัลคือได้กินเนื้อหลังจากที่แสดงพฤติกรรมนี้แล้ว 2. การเรียนรู้แบบลองผิดลองถูก หรือ try and error ในหลาย ๆ กรณี สัตว์แสดงพฤติกรรมบางอย่างที่เราไม่รู้สาเหตุ เช่น ในกรณีการทดลองของสกินเนอร์ที่ใส่หนูไว้ในกล่องที่เราเรียกว่า Skinner box Skinner Box นี้ ถูกออกแบบให้มีแป้นกดอยู่ด้านหนึ่งของกล่อง และหากหนูไปโดนแป้นกดนี้ จะมีอาหารตกลงมาในถ้วย ดังนั้นขณะที่หนูเคลื่อนที่ไปมาในกรง ก็จะมีโอกาสไปถูกแป้นกดนี้ อาหารจะตกลงมาในถ้วย ในระยะแรก หนูยังไม่เรียนรู้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างการกดที่แป้นกดกับการได้รับอาหาร แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำๆกันหลายครั้ง หนูจะเรียนรู้ความเชื่อมโยงของทั้งสองเหตุการณ์นี้ และจะกดแป้น เมื่อต้องการอาหาร หนูแต่ละตัวจะมีวิธีกดแป้นต่างๆกัน คือใช้วงจรประสาทคนละวงจร เมื่อต้องการอาหาร ในกรณีนี้เราไม่รู้ว่าอะไรเป็น unconditioning stimulus การเลียนแบบพฤติกรรมของเพื่อนร่วมสปีชีส์หรือต่างสปีชีส์ก็จัดอยู่ในการเรียนรู้แบบนี้ การเรียนรู้แบบนี้เรียกว่าลองผิดลองถูก หนูจะแสดงพฤติกรรมที่เรียนรู้จากการลองว่าเมื่อแสดงแล้วจะได้รางวัล สัตว์เรียนรู้ที่จะกำจัดพฤติกรรมที่นำไปสู่การไม่ได้รางวัล หรือการถูกลงโทษเมื่อแสดง และเพิ่มความถี่พฤติกรรมที่นำไปสู่การได้รับรางวัล การได้รับหรือไม่ได้รับรางวัลจากการแสดงพฤติกรรม ในครั้งแรกนั้นเป็นความบังเอิญ 3. การเรียนรู้แบบฝังใจหรือ imprinting สัตว์อายุน้อยเรียนรู้ที่จะสร้างความผูกพัน กับภาพของความเป็นแม่ หรือที่เรียกว่า mother figure เรียกการเรียนรู้แบบนี้ ว่า filial imprinting และลักษณะของผู้ที่เป็นคู่ผสมพันธุ์ในอนาคต หรือเรียกว่า mate figure เรียกการเรียนรู้แบบนี้ว่า sexual imprinting คอนราด ลอเรนซ์เป็นผู้ที่ศึกษาการเรียนรู้แบบนี้เป็นคนแรก โดยทดลองกับลูกห่าน ทันทีที่ลูกห่านฟักจากไข่ จะได้เห็นคอนราด ลอเรนซ์เป็นคนแรก จากนั้น ลูกห่านจะติดตามเขาไปทุกหนแห่ง และแสดงพฤติกรรมต่อเขาเช่นเดียวกับที่แสดงกับแม่ตามธรรมชาติของมัน สัตว์อายุน้อยได้ประโยชน์อะไรจากการเรียนรู้แบบนี้ ในธรรมชาติ การเรียนรู้แบบนี้จะเกิดขึ้นระหว่างแม่กับลูก การเดินตามแม่ลูกจะได้ทั้งการคุ้มครองและอาหาร และได้เรียนรู้ลักษณะของสัตว์ ที่จะเป็นคู่ผสมพันธุ์ในอนาคต จากการอยู่ร่วมกันในฝูง เป็นประสบการณ์ในเบื้องต้นของชีวิต ที่มีผลต่อการเลิกคู่ในภายหลังเมื่อสัตว์เจริญวัยเต็มที่ ลักษณะสำคัญและเป็นพิเศษกว่าการเรียนรู้แบบอื่น ของการเรียนรู้แบบนี้คือ 1. ย้อนกลับไม่ได้ หรือที่เราเรียกว่า irreversible เป็นความผูกพันที่คงทน มักจะเกิดในช่วงต้นของชีวิต 2. จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาจำกัด หรือที่เราเรียกว่าระยะวิกฤต หรือ critical period ระยะหนึ่งเท่านั้น คือไม่เกิดขึ้นก่อน หรือหลังระยะนี้ สิ่งเร้าเป็นได้ทั้งสายตาหรือการได้ยิน ขนาด สีและรูปร่าง ก็ดูจะมีความสำคัญไม่แตกต่างกันนัก หากมีความแตกต่างจากสภาพแวดล้อมชัดเจน พฤติกรรมนี้มีบทบาทในพัฒนาการทางสังคมของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่นเป็นที่รู้กันว่า ทารกจะไวต่อประสบการณ์ในช่วงต้นของชีวิตเป็นอย่างมาก ประสบการณ์ในเบื้องต้นของชีวิต จะมีบทบาทในการกำหนดพฤติกรรมการดำเนินชีวิตของเขาในภายหลัง ความนิยมที่จะเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่อายุน้อยก็เนื่องจากเหตุผลเดียวกัน การเรียนรู้ แบบสุดท้ายนี้คือการเรียนรู้แบบใช้เหตุผล จัดเป็นการเรียนรู้ขั้นสูงกว่าการเรียนรู้ที่แบบที่ผ่านมา สัตว์จะสร้างการตอบโต้รูปแบบใหม่ ที่ไม่ใช่ได้มาจากการลองผิดลองถูก แต่เป็นการนำประสบการณ์ที่มีอยู่มาปรับใช้ใหม่ให้สอดคล้อง เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆได้ในทันที อาจเป็นไปได้ว่าสัตว์อาจทดลองแก้ปัญหานั้นในความคิด แต่ไม่ได้แสดงออกมา ซึ่งแสดงว่าสัตว์สามารถสร้างแนวคิดและเหตุผลได้ เช่นการวิ่งในเมสของหนู โทแมนศึกษาและสรุปว่า หนูจะสำรวจและเรียนรู้เส้นทางในเมส แล้วสร้างภาพแผนที่ทั้งหมดของเมสนั้นๆและใช้แผนที่นี้ หาเส้นทางที่จะนำไปสู่ทางออกจากเมสโดยเร็วที่สุด โดยเลี่ยงทางเลี้ยวที่จะนำไปสู่ทางตัน โดยสรุป พฤติกรรมการเรียนรู้มีความยืดหยุ่นสูงปรับปรุงได้ตลอดเวลาด้วยประสบการณ์ เหมาะกับสัตว์อายุยืนที่ต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อม คำที่ควรทราบ Inherited behavior Instinctive behavior Learning behavior